วันนี้ผมจะพาทุกคนไปนอนหรูอยู่ในงบกับชุดห้องนอนที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดชุดห้องนอน หก ฟุตรุ่น Cora นี่เองนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเคยพาไปดูกับชุดพรทัศน์นะโอ้โหวันนั้นขายดีระเบิดระเบ้อเลยคราวนี้ใครที่อยากได้ชุดห้องนอนที่ดูพรีเมียมขึ้นต้องชุดนี้เลยที่เขาให้มาทั้งหมดสามชิ้นไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะครับก่อนที่จะไปลงรายละเอียดนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยอ่ะอ่ะยังยังไม่กดกดเลยนะฮะกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับชาว Dohome Channel เราด้วยนะครับมาเริ่มจากสินค้าชิ้นแรก <laughs> ในชุดนี้ก็คือเตียงหกฟุตนี่เองนะครับถือว่าเป็นเตียงที่มาตรฐานนะแล้วก็หลายๆคนชั่วโมงนี้โอ้โห สามจุดห้าห้า ฟุตไม่ใช้แล้วเพราะหกฟุตเนี่ยมันนอนได้สบายมากอย่างตัวผมเนี่ยนอนคนเดียวแบบนี้ก็สามารถนอนได้นะหรือใครที่เป็นคู่รักนอนคู่กันแบบนี้ก็ได้หรือใครที่มีครอบครัวเล็กๆที่เพิ่งเริ่มต้นคุณพ่อคุณลูกคุณแม่ก็สามารถนอนได้นะครับเพราะว่าเขาทำจากไม้ที่เป็นวัสดุพรีเมียมเลยนะฮะที่แข็งแรงมากๆเลยนะแล้วก็สีของเขาอย่างที่บอกไปเป็นลายไม้พร้อมกับเป็นลายหินอ่อนสีดำ midnight แบบนี้ทำให้เตียงนอนของคุณเนี่ย modern ขึ้นนะครับและฟังก์ชันของเขาที่ให้มานะครับนี่เลยในตัวของหัวเตียงนะครับคุณสามารถเก็บของได้ด้วยนะฮะข้างบนตรงนี้ยังสามารถวางกระถางต้นไม้ที่เป็นแบบพลาสติกเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มันดูสดชื่นได้ด้วยไม่ใช่ต้นไม้จริงนะเป็นต้นไม้พลาสติกนะครับหรือใครที่จะวางกรอบรูปแบบนี้ก็สามารถวางไว้บนหัวเตียงได้เลยนะครับและฟังก์ชันอีกหนึ่งตัวที่เขาให้มาที่น่าสนใจมากๆนี่คือปลั๊กนี่เองครับเขาให้ปลั๊กมานะฮะทั้งหมดสองจุดนะครับและที่สำคัญ นี่เขามีสวิตช์ในการจ่ายไฟด้วยนะบางทีเสียบไปเรายังไม่อยากใช้งานเขาจริงๆอ่ะเสียบไปปุ๊บเนี่ยต้องมีการกดสวิตช์ด้วยให้เป็น on แบบนี้ฟึบนี่ก็สามารถชาร์จแบตได้แล้วนี่คือความคุ้มค่าของตัวเตียงนะฮะที่หลายๆคนกำลังมองหาอยู่สีความกว้างแล้วก็ความแข็งแรงตัวนี้ต้องยกให้เขาเลยนะครับมาถึงชิ้นที่สองนะครับชิ้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับแบบบานเปิดที่เรียกว่าโอ้สวยเลยนะดูจากสายตาเนี่ยผมยืนอยู่นะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะยังสูงมากเลยอ่ะนะครับแล้วก็ดูรูปลักษณ์ที่เขาทำออกมานะเป็นลายไม้ตัดกับลายหินอ่อน midnight แบบนี้นะฮะก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเชียวนะครับรวมไปถึงตัวมือจับตอนแรกนึกว่าทำแบบสวยงามที่จริงอ่ะมันเป็นมือจับอ่ะผมเปิดมาให้ดูฟึบนี่ ข้างในกว้างมากนี่เลยนะฮะเข้าไปให้ดูเนี่ยยืนอยู่ยังเหลือพื้นที่นะฮะข้างบนหัวผมอยู่เลยงั้นแสดงว่าใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะคุณผู้ชายที่มีพวก blazer มีสูทเนี่ยใส่ไปได้สาวๆที่กังวลว่าจะใส่เดรสเก็บเดรสยังไงนี่เลยครับถอดตรงชั้นตรงนี้ออกได้แล้วคุณยังสามารถแขวนมันไปตรงนี้ได้อีกด้วยหรือใครที่อยากจะเก็บนะฮะในตัวกางเกงที่เป็นสแล็กนะคุณสามารถพาดตรงนี้ได้เลยนี่กับราวแขวนนะฮะนี่ประกอบตรงนี้ได้ก็แขวนได้ตรงนี้เลยนะฮะกางเกงสามารถวางเรียงอยู่ข้างล่างได้อีกด้วยนะก็ค่อนข้างที่จะลึกและเก็บของได้เยอะนะครับและยังไม่พอยังมีที่เก็บของอีกด้วยทั้งหมดห้าชั้นนี้ด้ามจับเขาเนี้ยทำจากสแตนเลสอย่างดีนะครับด้ามจับมาพร้อมกับตรงนี้ฮะกระจกเข้ามุมได้ดีสวยไม่บาดมือสามารถแต่งตรงแต่งตัวสามารถส่องกระจกได้เลยเปิดออกมาดูเขามีชั้นเก็บของกี่ชั้นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่และชั้นที่ห้านะฮะและดูความลึกเมื่อกี้นี้อย่างที่บอกไปผมโอ้โหเอามือเข้าไปอย่างนี้นะฮะความกว้างเนี่ยหนึ่งช่วงแขนนะฮะลึกมากๆความลึกหนึ่งช่วงแขนทำให้เอ่ออย่างคุณสาวๆที่มีกระเป๋าเยอะนะครับคุณสามารถเก็บกระเป๋าได้คุณผู้ชายอยากจะเก็บนาฬิกาเข็มขัดนะครับสามารถเลือกได้นะฮะตามวัตถุประสงค์ที่คุณอยากจะเลือกเก็บได้เลยนะครับนี่เป็นลายแบบหินอ่อนทั้งบานเลยนะสวยนะแล้วด้านบนนะฮะตัว top แบบนี้นะครับคุณสามารถวางขึ้นไปบน top ตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะมันแข็งแรงมากคุณสามารถใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ขนาด เอ็ม แอล ได้ถึง สองถึงสาม ใบเลยเรียกได้ว่า full function ทุกๆการใช้งานอเนกประสงค์จริงๆคราวนี้ขยับมาครับนี่เลยครับน่าจะถูกใจสาวๆหลายๆคนนะนี่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งขนาด หกสิบเซนติเมตรนะทุกคนนี่นะฮะกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้มีช่องเก็บของหรือใครที่อยากจะวางครีมนะฮะอยากจะวางเครื่องทาผิวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถวางได้และยังมีนี่เลยครับเห็นชั้นวางไหมนี่ชั้นวางด้านบนสองด้านนะครับนี่ลึกมากเก็บได้ของได้เยอะเลย วางพวกตุ้มหูนาฬิกาวางพวกสร้อยคอทองคำอะไรอย่างเงี้ยและยังไม่พอยังมีบานตรงนี้อีกด้วยนะครับนี่ใครอยากเก็บสิ่งของต่างๆเพิ่มเติมและยังมีความพิเศษนะฮะที่เก็บพิเศษของเขาตัวนี้เปิดมาครับนี่ถ้าเราไม่สังเกตนะเราจะนึกว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวตัวโต๊ะเครื่องแป้งที่ไม่สามารถทำอะไรได้แต่เปิดออกมายังมีช่องเก็บของได้อีกบางคนอยากจะเก็บเครื่องไดผมเครื่องหนีบผมต่างๆนะครับก็สามารถเก็บได้ตรงนี้ก็เรียกได้ว่ามีที่เก็บถึงหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วยังมีแบบช่องอเนกประสงค์อีกมาพร้อมกับเก้าอี้หนังสตูสีดำแบบนี้ก็นั่งได้แบบสบายๆเลยสำหรับคุณสาวๆหรือหนุ่มๆที่อยากจะทาครีมก่อนไปทำงานสาวๆแต่งตัวทาหน้าทาปากทำผมอะไรเงี้ยตรงนี้เอาอยู่เลยนะฮะเพียงแค่คุณใช้พื้นที่ หกสิบเซนติเมตรของโต๊ะเครื่องแป้งก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับเป็นไงฮะกับชุดห้องนอนที่ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะฮะในชั่วโมงนี้สำหรับหลายๆคนที่เคยดูรีวิวไปแล้วของตัวพรทัศน์สำหรับคนที่อยากได้แบบเรียบๆสบายๆแต่อันนี้มันเพิ่มความ modern ขึ้นมาราคาจ่ายขึ้นมาอีกนิดเดียวรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครที่กำลังหาเหมาะกับใครผมว่าน่าจะเหมาะกับหลายๆคนที่ ต้องการชุดห้องนอนที่พรีเมียมหน่อยนะครับต้องการเตียงที่ใหญ่ขึ้นตู้เสื้อผ้าที่กว้างแล้วเก็บของได้หลากหลายรวมถึงโต๊ะเครื่องแป้งที่สามารถเก็บของได้หลายๆที่นะครับผมว่าตัวนี้แหละน่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าชาว Dohome ทุกคนหรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับใครที่สนใจตรงไปได้เลยนะฮะที่แผนกเฟอร์นิเจอร์ทุกสาขาของทาง Dohome นะครับหรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์หนึ่งเจ็ดสี่หกนะครับเอาล่ะหมดเวลาแล้วฮะกับ The UNBOX แกะกล่องของใหม่วันนี้มาแนะนำชุดห้องนอนที่คุ้มค่าแบบนี้ไม่มาซื้อไม่ได้แล้วในตอนหน้าเราจะนำเสนอสินค้าคุณภาพดีตัวไหนของ Dohome ฝากติดตามด้วยละกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทาง Dohome Channel ทาง YouTube ด้วยละกันวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอนะฮะไปซึมซับกับที่นอนที่มันนอนได้สบายที่สุดกันก่อนวันนี้ไปแล้ว Dohome สวัสดีครับโอ้ นอนสบายมากไปนอน